โอ้ย เออ อะไรวะเนี่ย เอ้ามันอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย แป๊บนึง แผนที่ ว้าว this is a map เยี่ยมไปเลย เปิดกล่องดูสิ ว้าว ของก็เยอะอยู่นะเนี่ย หมู this is a dog dog บ้าน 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 กูเรียกหมูไอ้บะ เฮ้ย ขอเก็บของทั้งหมดก่อนนะครับทุกคน อันนี้ฝาก คนตัดต่อเร่งเวลาด้วยนะครับ <laughs> ฝากเร่งเวลาด้วย ถึงแค่นี้นะ โอเค ว้าว อย่างต่อมาที่ทุกคนคงจะรู้นะที่ผมมาที่นี่ ใช่ ปนนั่นเองซึ่งใช่ เราจะเล่นในโหมด hardcore เพื่อทำอะไรอยู่ แล้วซึ่งใช่นะครับ ผมเนี่ย ทุกคนดูภาพทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ลืมไป แม่งใช้เน็ต มันก็จะแหลกๆนะทุกคน มันใช้เน็ตแล้วผมเล่นไม่ค่อยถนัดด้วย ว้าว เจอเหล็กฟรี เปิดประตูก่อนแล้วก็ปุ๊บ ตอนไหนที่ผมเปิดกล่องอะ คนตัดต่อ รีบ boost speed นะ เพราะไม่งั้นมันจะน่าเบื่อเกินไปนะครับทุกคน โอ้โอ้เชี่ยอีวิน โอ้ เจอเหล็กฟรีแล้ว วิ ซึ่งผมก็กลับมาจากโรงเรียนนะ ผมก็ อันนี้แหละ ก็มาทำสปีดหาแต่ยังโอ้ย อยากบอกไว้ก่อนนะครับทุกคน อันนี้ผมเล่นในโหมด hard และซึ่งใช่ มันจะมีความแหลกนิดหน่อย กล่องฟรี โอ้ shit เตรียมพร้อมให้ ไปตะลุยนรกเลยเหรอ โอ้ shit อันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะ ผมไม่ได้เตรียมมาให้นะ คือผมเคยจำลองแล้วรอบนึง ในกล่องมันก็มีเพชรเหมือนกัน และซึ่งใช่ ภารกิจใน EP แรกของผมนั่นคือ สร้างบ้านให้ได้ บ้านก็อาจจะเป็นแบบ ง่ายๆไปก่อนนะช่วงแรก ก็สไตล์ คนผู้เล่นเริ่มต้นเนาะใช่ไหม แป๊บนึงปุ่มกระโดดกูมาหยุดทำอะไรตรงนี้เนี่ย ทุกคนก็จะเห็นนะว่าครับว่า ผมกลับมาทำคลิปเกี่ยวกับ The Minecraft สักที What the hell คือแบบ ผมอึ้งจริงนะ ใช่ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อย แล้วซึ่งใช่ เมื่อกี้โฆษณาขึ้น ซึ่งใช่ ผมจะคราฟไม้แล้วก็คราฟไม้ แล้วซึ่งใช่ สิ่งที่เบสิกนั่นคือ